สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดรั้วกันเนาะ ก็ใช้รั้วไม้ไผ่นะครับ ติดรั้วใหม่ตรงนี้กัน หมาเข้ามานะครับ หมามันจะชอบลอดตามช่องมานะครับผมก็ อันนี้ลองติดดูละ ไม้ตรงร่องเนี่ยมันผุนะครับผมก็เลยได้ถอดออกแล้วก็ลองทำแบบนี้ดู แต่ว่าเดี๋ยว ไม้ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยิงเข้าไปกับไม้เดิมเลยเพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็รั้วไม้ไผ่ที่เราสั่งมาเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนะครับ มันสั่งไปร้อยสั่งไปเมตรห้าสิบแต่เขาเขาทำมาเกิน อ่าอันนี้ความยาวประมาณ เมตรเกือบเมตรเจ็ดสิบนะครับ ก็ต้องเฉือนออกเพื่อให้เข้ากับรั้วได้พอดีนะครับผม
น้องหลาไปเก็บผักให้มาม่าหน่อยค่ะ I want green leek ten green leek โอเค โอเคไหม
ไปไปเก็บผักกับป๊าป๊านี่ ตามมาตามมา
จ้ะ
อืมตัดได้ไหม เอาป๊าป๊าให้หนูตัดหนึ่งอันนะโอเค เอาไว้ตรงนี้อ่าตัด จึ๊บโอ้โหเก่งมากเอ้ยได้ละ เอาไปให้หม่าม้านะคะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยตัดนะคะหลาพอแล้วค่ะวันนี้
Okay.
วันนี้พอละอ่ะหนูเอานี้ให้หม่าม้านะ ไปกิบิตูมะ อะไร
เอาทำไม่ไปด้วย
อ๋อให้มันไปด้วยเหรอคะ
Uh-oh.
มาม่าผักมาแล้ว
Thank you คุณเชกี้โอ้โห ขอบคุณค่ะ
โอเค ข้าวเที่ยงนะฮะวันนี้ปายทำลาบ
กินแค่หมู
กินแคบหมูด้วยเหรอคะโอเคแป๊บนึงนะ มีแคบหมูด้วยที่ซื้อจากร้านของชำมานะครับแล้วก็ ข้าวของน้องดารามีอะไร โอ้ยของน้องดารามี
Wait.
ไรซ์กับข้าวโพดไหม ผมมีโคนด้วยเหรอคะแล้ว แล้วก็มีลาบเด็ก <laughs> หม่าม้าทำลาบให้หนูนะเห็นไหม ลาบแบบไม่ปรุงเลย หืม
Dinosaur
อะไรถือ
coming.
อะไรถือ
วันนี้กินข้าวไหม
<laughs> อันนี้กินอะไรคะ อ่ะโชว์ everyone หน่อยเร็ว
ไว้ ไว้กินไว้
อ๋อ
ยังข้าวโพด
เอาใกล้เกินใกล้เกิน
หมอจะกินผัก หมอกินผัก
กินเพราะ เอาแคบหมูไหม
ไป วันนี้กินข้าวหมู
อ่ะ แคบหมูโชว์ everyone ก่อนเร็ว
โอ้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 
โอ้ ไม่พ้นสองขวบที่เป็นตากล้องได้เลย
So crunchy.
อ๋อ
โห
อันใหญ่ไปเหรอลูก
It's big one, huh?
กินข้าวกับผัก
มี pork ด้วย
อ่ะป๊าป๊าก็จะกินแล้วนะ
อืม
คนนี้มาม่า
ไหนมาม่าไหน
นี่
ไม่เห็นมีเลยมาม่าอยู่ไหน <laughs> ทำอย่างนี้สิลูกเห็นไหม นี่ คนนี้มาม่าอ่ะ คนนี้มาม่าเอ้า คนนี้มาม่า
คนนี้ป๊าป๊า
อ่ะคนนี้ป๊าป๊า
คน
คนนี้ดาดา ลาบ
ก็ใส่พริก <coughs> ประมาณ ห้าเม็ดแต่ว่าแบบตำยังไม่คน
มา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 
มามามา
สิ่งใหม่ๆมีอีกหลายอย่างที่อยากจะเห็น ป้าปะขับรถ ขับก่อนใครดารานั้นบอกหลังจากมามามา ฟ้าสดใสทางเป็นดาวไกลจะไปไหนก็ไปกัน มีความฝันที่สวยงามมองแสงแดดและความสุข จะขึ้นเขาหรือจะลงหาด
โอเคครับก็ตัดได้อย่างง่ายดายเลยนะสำหรับ ไม้ไผ่นะครับผม จับถนัดมือแล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยนะครับผม
ไว้ไว้ วันนี้ วันนี้วันจักรยานนะ วันนี้ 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 วันยังคอนะ วันนี้ วันนี้
โหมะยงชิดที่บ้านค่ะ ทุกคน ดูตรงนี้ โอ๊ยแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เนาะ นี่ก็เหมือนกัน โห นี่ก็ไม่สมบูรณ์ อุตส่าห์ดีใจ อุ้ยลูกนี้ลูกนี้ ว้าว ลูกนี้ด้วยเดี๋ยวต้องหาอะไรมาห่อนะคะ โห ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ อย่างสวยเลย
เดี๋ยวตอนนี้จะประกอบรั้วไม้ไผ่นะครับ เข้ากับเสาไม้ตรงนี้ ไม้ไผ่ตัดมาได้ขนาดแล้ว ก็จะใช้ปืนลมนะครับผม ตอนนี้สามารถใส่ได้ถึง เอฟ สามสิบ นะ ผมใส่เป็น เอฟ สามสิบ เลย ใส่ได้เฉพาะแบบแม็กเดียวนะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ของมากิต้านะครับ หรือว่าจะใช้ของทันสุก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบตที่รางเหมือนกันนะครับผม ก็ใช้ได้ ก่อนใช้งานก็กดปุ่มตรงนี้ก่อน ปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟสถานะขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะสามารถ ยิงได้เลย อ่า พอกดแล้วไฟจะขึ้นแบบนี้นะครับผม ไป ยิง เรียบร้อยครับ ติดรั้วไม้ไผ่หน้าบ้านประมาณเอ่อ สิบเมตรนะครับผม จบด้วยปืนลมไร้สายนะครับ ง่ายๆ รวดเร็วด้วย ไม่ต้องลากปั๊มลม ไม่ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะครับผม เยี่ยมมาก อะไรอะ
ตำยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว อื้อหืออร่อย
ว้าว
อื้อหือ
อร่อย
หวาน
จริงๆต้องมีช่วงนั้นเนี่ยถ้าแบบว่านั่งกินกันแบบเนี้ย ตอนลูกหลับ
ช่วงลูกหลับ
ช่วงแอบแซบได้ไหม
เพิ่มการทำงานของไต
อืม ปลาร้าเราหมดแล้วนะ
เหรอ ปลาร้าพี่ไม้มันของแท้ป่ะ <laughs> อร่อยทุกเมนูป่ะ ลองของใคร
ต้องถามว่า ใครจะเป็นสปอนเซอร์เราดีกว่า สปอนเซอร์ปลาร้าต้องเข้า
ต้องกินให้ดูอร่อยก่อน เช้งไดเปอร์ของใคร
จะลูกของได้เหรอ
ของน้องนาดา
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะ เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็ไปกินข้าวกันเนาะ
อืม
จริง
ลาลาอยากกินอะไรครับวันนี้
วันนี้ทำสวนเสร็จแล้วปรากฏว่าครึ้มมากแล้วก็เหมือนกับว่า
อยากกินเอ็กเหรอ
เหนื่อยๆด้วยนะคะที่ขี้เกียจทำกับข้าว
ลาลากินส้มตำเหรอลูกลาลายังกินไม่ได้ส้มตำ
ครึ้มมากเลย ลองไปดูว่า
จริง
ข้างนอกจะมีร้านไหนเปิดไหม
ปะ Are you ready ไหม
Yes.
Yes โอเค โอ้ใส่รองเท้าเท่เชีย All through the town.
Go very fast.
ฮะ
Go very fast. Go very fast.
แฟตเห รอ
ขอเสียงพี่แอด
The wheels on the bus go round and round.
ขอพี่ป้างละกัน
ขอพี่ป้าง The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round.
อยู่ที่ถนนคนเดินกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้วันเสาร์ แต่ว่าครั้งนี้มาค่ำหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหลือให้เรากินนะคะอ้าฮะ
อ่ะ say say hi everyone หน่อยเร็ว อ่ะ say hi everyone หน่อย
Hi.
Hi.
ทุกคนครึ้มฝนมาแล้วค่ะ เนี่ยฝั่งนี้เป็นแดงๆนะ ฝั่งนี้คือมืดมาแล้ว แมงเม่าเยอะมากเลย โอ้โห ได้มุมเหมาะขนาด นั่ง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  วันนี้เราได้ผลไม้นะคะ มี
อ๋อ
พี่แฟนคลับขายผลไม้ได้ของแถมมาด้วย
กินนี่
ขอบคุณนะคะ
กินอะไรหรอกกินขนมเหรอ
วันนี้มีไส้กรอก มีข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะทุกคน
<laughs> มืดมืดอ่ะ เปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนละ <laughs> ชัดเลย
อาจจะโจ๊ะโจ๊ะดึบดึบนิดนึงนะ
เออ อาหลามีอะไรบ้างวันนี้ เฮ้ยดาหลาไม่ได้กินข้าวเหนียวนานเลยนี่หรอก ใช่ปะตั้งแต่มายังไม่ได้ให้ข้าวเหนียวเลย
ใช่ อันนี้มีข้าวเหนียวหมูปิ้งของลูก
อ๋อ
อ่ะปะ
ขอบคุณครับ เจ้านี้อร่อย
เดี๋ยวจะกินข้าวเหนียว
โอเค
อืม
มามาเอาให้ Sit down please. โอเค โอ้โหไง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 
<laughs>
นี่ โอ้ยร้อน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  Show everyone.
อ๋อ กิน watermelon เหรอลูก ใครมา
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
น้ำอ้อยได้เหรอ
งาม
ของใคร
ขอบคุณคุณป้าก่อน
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
คุณป้า เย้ อ่ะ เอาไปที่ไรเนี่ย Good one. Wow.
นะ นี่น่าจะไม่เปรี้ยว
มีอันเปรี้ยวกับอันไม่เปรี้ยว